ลงเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้น้องปูเป้จะเป็นควานนะคะ ควานประจำตำแหน่งนะคะ นี่ขึ้นมาแล้ว
อันนี้เป็นลูกน้องครับอันนี้เป็นลูกพี่ครับ อันนี้เป็นลูกน้องอันนี้เป็นลูกพี่
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงที่บริเวณวัดนะคะ ไปดูน้องช้างของเราลงกันกี่เชือกแล้วนะคะ แต่พ่อโอเล่ยังไม่ได้ลงนะคะ พาไปดูน้องช้างของเราว่ามากันกี่เชือกวันนี้มีเชือกไหนบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ อยู่ร่มไม้อยู่นู่นนะคะ เป็น ภูทรายนะคะ เป็นพลายภูทราย นี่นะคะ แล้วก็อีกเชือกหนึ่งนะคะ อีกเชือกหนึ่งจะเป็นพ่อใหญ่สีทับไทยนะคะ พ่อใหญ่สีทับไทยนะคะ พ่อใหญ่สีทับไทยของเรากำลังก้มทำอะไรเนาะ
เป็นพายผู้ชายครับ นี่เห็นไหม
เห็นแล้ว
พายผู้ชาย
แล้วก็จะมีพลายแก้วอีกเชือกหนึ่งนะคะ
พ่อใหญ่สีทับไทย
นู่น
พายแก้วครับ
พลายแก้วอยู่นู่นนะคะ
พายแก้วลง
ตอนนี้เขาก็ลงกันทุกเชือกแล้วนะคะ เราก็
มากันด้วยกันสี่เชือก
ใช่มากันสี่เชือกนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะ พาพ่อเล่ลงจากรถก่อนนะคะทำไมลงช้าจังเลย ตามไปดูกันค่ะ ไป ตามกันไปดูนะคะ ว่าพ่อเล่ทำอะไรทำไมไม่ลงจากรถสักที ช้ากว่าเพื่อน ไปอ้อมมานะคะ เพราะว่าเราเพิ่งมาถึงกันนะคะ แต่พวกเขาลงจากรถกันหมด เรียบร้อยแล้วนะคะเหลือพ่อเล่นะคะ ที่ยังไม่ได้ลงนะคะ โอ้โห พลายแก้วหล่อมากๆ เป็นหนุ่มน้อยที่หล่อมากนะคะ เขาก็เอา กล้วยมาให้ช้างแล้วนะคะ ตอนนี้อาหาร นี่นะคะแวะมาทักทาย พ่อควานกันทุกคนนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ ที่มาด้วยกัน นี่นะคะ เดี๋ยวตามคุณพ่อไปเอาพ่อเล่ลงจากรถก่อนนะคะ คุณพ่อมัวแต่ขี้โม้อยู่นี่เองเลยไม่ได้ลงจากรถสักที
กินขนมอยู่ครับกินขนมอยู่ครับพี่น้อง
<laughs>
กินขนมอยู่
ลูกชายเรียกแล้วค่ะ
ลูกชายยังไม่ได้ลงจากรถเลย
ลูกชายอยากลงจากรถแล้ว
เขาลงกันหมดแล้วโอเล่อยู่บนรถนั่น เพิ่งมาถึงมา หาที่ลงไหม
ลูกสาวก็บีบคออยู่นั่นแหละ
อันนี้ของใครนี่
นี่ของเป้อยู่นี่ ไป
มา ไป เราไปเอาช้างลงจากรถก่อน
สวัสดีนะคะพบกับช่อง Ole FC Thailand นะคะตอนนี้พ่อโอเล่กำลัง
ไปช่องแล้ว
จะลงจากรถนะคะ
จี
เดี๋ยว ใครยังอยู่
เปิดคลิปอยู่เอา
ก็เดี๋ยวเราจะ มาช่วย
น้องจีนะคะน้องจีมาช่วยคุณพ่อ เอาพ่อโอเล่ลงจากรถนะคะเพราะว่าเด็กๆไม่ได้มานะคะ
อะไร
หนุ่มรอนี่ช้ากว่าเพื่อนเลยหนุ่มรอนี่ เดี๋ยวเรามาดู
เวลาตันเตี้ยเนี่ยทำไมยัง
ไบโอเล่นะครับตอนนี้
ได้ คุณจี้ ให้ขี่ก็ขี่ไหม
กล้าครับ ฟูจิกล้าขี่โอเล่นะคะขนาดปูเป้ยังขี่ได้เลยฟูจิพูด ยิ้มเชงอี
พ่อเราพูดเอาอะไร
เอา ใช้เรือมา
ตอนนี้พ่อเล่ลงรถหลังเพื่อนเลยนะคะ วันนี้มาแห่ งาน ที่วัด ป่าหนองชาตินะคะสี่เชือกนะคะมีพ่อใหญ่สีทับไทยนะคะพ่อใหญ่สีทับไทยพลายแก้วแล้วก็ภูทรายแล้วก็พลายโอเล่นะคะ ตอนนี้พ่อเล่กำลังจะลงจากรถแล้ว เราดูกันนะคะว่าจะลงยังไง
เอาไม่หันหลังวะ
ไม่หันหน้า
ไม่ใช่ไม่หันหน้ามาเลย
โอเล่เขาจะลงถอยหลังลง <laughs> มีกล้องข้างหลังเขามีกล้องข้างหลัง
มีเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์
<laughs> ลงมาแล้ว มีเซ็นเซอร์ข้างหลัง
มีกล้องหลังเนาะ มีกล้องรอบตัวด้วย
1 2 3
ลงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับผม
ตอนนี้น้องปูเป้จะเป็นควานนะคะควานประจำตำแหน่งนะคะ นี่ขึ้นมาแล้ว
อันนี้เป็นลูกน้องครับอันนี้เป็นลูกพี่ครับ
The boss.
อันนี้เป็นลูกน้องอันนี้เป็นลูกพี่
ปูเป้เป็นลูกพี่คุณพ่อเป็นลูกน้อง
เคยเล่นกับช้างเนาะ เคยเล่นกับช้างแล้วแล่นขึ้นไปไวๆ
ไป
มาตรงนี้เป้ทางนี้ขี่ไปทางนี้ดิดูขี่ไปทางไหนน่ะ
ที่ทางไหนไปหาของกินมาเนาะ
โอ้พายช้าง ไปทางนี้ เตะมาทางนี้เตะมาทางนี้
ไม่มีแต่โคเลย
เตะมาเตะมา
เบนเบน เบนไปแล้วฟานจิ๋วของเรานะคะวันนี้ น้องมาพาพ่อเล่มาแห่บุญพเวทนะคะที่บ้าน ที่วัดป่าหนองชาตินะคะ โอ้
มา
ตอนนี้
นั่นของผมนั่น
อ้าวของผมได้นั่นของผมได้นั่น <laughs> น้าไม้บอกของผมได้นั่น กินแล้ว เฮ็ดจังไดดี พลายแก้วจะเล่นอยู่ฝั่งนู้นนะคะนู่นจะเป็นพลายแก้วนะคะ เดี๋ยวกำลังเล่นดินสนุกเลย นู่นนะคะ อยู่นู่น นะคะ ส่วนพ่อใหญ่สีทับไทยนะคะจะอยู่ฝั่งนู้น นู่นนะคะที่อยู่ในร่มไม้นะคะพ่อใหญ่สีทับไทย นี่นะคะ น้องปูเป้พาพี่โอเล่มาเลย พาพี่โอเล่มาเลย ไปแล้ว ก็จะให้ พ่อโอเล่เอาต้นกล้วยไปกินนะคะ ไปแล้วขโมยกล้วยไปแล้ว ตอนนี้โอเล่ขโมยกล้วย พายแก้วไปแล้วนะคะ <laughs> ไปฝั่งนู้นกันนะคะ ไปแล้ว
ไม่ใช่ลูกควานช้างทำไม่ได้นะครับ
<laughs>
ต้องลูกควานช้างนะครับ
ต้องลูบควานช้างถึงจะบังคับช้างได้บ่
ใช่ครับ ก็ต้องมีพื้นฐานมาจากพ่อด้วยแหละครับ
ใช่ เราต้องคุกคีกับช้างบ่อยๆ
ครับผม
ลงระบบ ลงบนลูกพี่
<laughs> ลูกพี่นี่ให้แต่มีงานที่ไหนวิ่งตามเลย
ขอแต่สตาร์ทรถ
ให้แต่ลูกออกจากห้องน่ะสะดุ้งเลยอ่ะ
ไม่มีน้ำหรอก
<laughs> น้ำปากกา
น้ำ รองเท้าควานไม่มีรองเท้า ไป
ครับผม ก็วันนี้เอาความรอของพี่แก้วกับพี่โอเร่มาฝาก
ปะทะกันนะครับความรอนะครับ
รอคนละวัยครับ ยังไงก็สู้โอเล่ไม่ได้หรอกครับ
ไอ้แก้วรออยู่เนาะดูควานวะนั่น
ควานก็โลเนาะ ช้างก็โลนะคะนู่นนะคะพลายแก้วอยู่นู่นนะคะ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง KRPN พายแก้วภาษาด้วยนะครับ
น้องก็จะกำลังจะเป็นวัยรุ่นเนาะ
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและเป็นพญานาคครับผมสวัสดีครับ
ถ้าเป็นคนก็อายุประมาณ 15-16นะคะ
สวัสดีครับ
กำลัง
ขอบคุณครับ
วัยกำลังซนเนาะ อันนี้เขาก็เป็นรุ่นพ่อแล้วโอเล่เขาก็เป็นรุ่นพ่อ
ใช่ครับโอเล่ก็รุ่นพ่อแล้ว
เหมือนพลายแก้วเขาก็จะเป็นวัยรุ่น15-16กำลังแบบ
พี่แก้วก็
กำลังติดสาว
ติดเลยแหละติดสาว
ติดเลยเลย <laughs> ติดเลยกำลังติดสาวๆเลย
อย่าว่าไปติดเลยสาวครับ
อันนี้ก็ให้คุณพ่อผูกคุณพ่อโอเล่ก่อนนะคะ ใส่รองเท้ามาแล้วบอก ก็ระหว่างที่รอ ถึงเวลาแห่นะคะก็ให้น้องช้างของเราได้พักผ่อนนะคะกินหญ้าตามอัธยาศัยนะคะ โอเล่ได้ต้นกล้วยมา โดยการขโมยของเขามา <laughs> มาแล้วคุณพ่อเสร็จแล้ว
ไปกินข้าวกันก่อน
ว้าว
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเพิ่งมาถึง
ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะในช่อง
ไป กินข้าว ไปกินข้าว
Ole FC Thailand นะคะ
ไทยแลนด์ สวัสดีครั
รักครอบครัวโอเล่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
บ